สร้างห้องน้ำห้องสุขา6ห้อง ก็ใช้โถแบบนี้ ท่านใดอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ซื้อโถถวายวัด ใช้ทั้งหมด6โถ น่าจะสร้างห้องสุข ห้องน้ำห้องสุขาถือว่าเป็นญาติโยมอยากจะร่วมบุญได้นะเพราะพระอาจารย์นั้น มีมา1โถแล้ว นะใช้ทั้งหมด6โถ สร้างห้องน้ำ ของพระ นะเพราะกุฏิพระเนี่ย นะ2ห้องต้องมีห้องน้ำตรงนี้ข้างล่าง แล้วก็ส่วนของโยมอยู่ตรงด้านหน้าศาลาตรงนู้น นะตรงด้านศาลาลานบุญตรงนู้นในอีก4ห้องรวมแล้วสร้างทั้งสิ้นเอา6ห้อง ญาติโยมถ้าเห็นความสำคัญอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลได้นะ คนละบาท2บาทสร้างที่ปลดทุกข์ ถือว่ามีความสำคัญมากญาติโยม ติดต่อได้นะญาติโยมเบอร์โทรศัพท์ 0970123753 พระอาจารย์ไพรัช สำนักสงฆ์พยุงธรรมตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา มาสร้างที่ปลดทุกข์กันนะเจริญพร